คำเตือน เกมนี้มีเนื้อหารุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เยาวชนควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ เล่นในเกมได้แต่อย่าเอาไปประพฤติในชีวิตจริงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ท่าดื่มนะ
<laughs>
อ๋ออ๋อสงสัยเขามีหลอดอยู่
อ๋อใช้หลอดยาวดูดนะฮะ
อืม โอเคเราแวะกันมาแล้วเรียบร้อยครับผม
อ่า
เอ้า
เดี๋ยวรอเจ้าของไฮส์
อ่ะ
ซึ่งเมาอยู่นะครับ ไปรับภารกิจต่อนะ
<laughs> เมาแล้วไปทำภารกิจ
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวรู้เลยว่าภารกิจสองมันจะเป็นยังไง เราต้องเดินเข้าไปเลยปะ
ได้ครับเดินมาในห้องเลยครับ
หรือรอก่อน อ๋อโอเค ทุกคนเข้ามาเลยครับต่อคิวเข้ามา
คนนู้นเมาอยู่คาโซฟาอยู่นะฮะ
วิ่งวิ่งเข้าได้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 ไหมครับ
แป๊บนึงครับ
เออเดินเดินดีกว่านะ วิ่งเดี๋ยวทำข้าวของเขาพัง
วิ่งไม่ได้
มี
ไม่เห็นจะขยับเลย
มีคนเมาหลับคาโซฟาอยู่คนหนึ่งครับ
โอ้โห
<laughs>
โอ้ get high มาก <laughs> so high
เข้ามาเลยเข้ามาเลยพิกเซล
โอ้ I'm very high มาก
เสียนุกทำแบบนี้เสียนุกอ้าว ว่าจะขวางประตูซะหน่อย
very high
อ้าวมาแล้ว
อ่ะอ่า
The Bus นะครับ เดี๋ยวซื้อปืนก่อน
เดี๋ยวนะ
ค่ากระสุนหนึ่งหมื่นนะครับเมื่อกี้
เออ
พันเดียวเอง
โอ้ยเอออันเดียวเอง
เบาๆตังค์อะเดี๋ยวก็ได้มาแล้วมันไม่
สบายสบายนะ
ใช
เข้าใครออก่ใครหรอก
ภารกิจนี้รอบที่แล้วที่เล่นกับคุณนุกไปนะครับ คือมีตอนแรกเลือกรถส่วนตัวผิดมีเลือกมอไซค์มา ไปถึงนู่นโดนยิงตายเลย <laughs> ขออนุญาตนะครับ รอบนี้ใช้รถส่วนตัวกันให้หมด
ครับไม่ยากครับด่านนี้
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ง่ายมาก
งั้นเดี๋ยวลุงจัดการขับเลยแล้วกันผมแว้นให้
ได้ได้
แว้นไปส่งนะครับ เราเอาอะไรดีอะรอบนี้เอาเท่ๆหน่อยดีไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนะให้ผมขับแล้วแว้นไปส่งคืออะไรครับ
ไม่ไม่ผมแว้นแว้นไปส่งแล้วคุณคนขับรถไง รถไอ้ขโมยรถอะ
อ๋อ
หรือไม่ก็เดี๋ยวผมขโมยให้ก็ได้ ผมสอบใบขับขี่มาแล้วนะครับ
โอ
อ่าไอใบขับ้ขี่เรือนั่นน่ะนะ
ใช่ใช่ มีทั้งสองใบเนี่ย
สองใบ
นี่เท่ๆหน่อย
เก็บไว้ขายเลหลังบนตลาดเหรอคุณ
กด spacebar หน้ากากออกได้นะครับ
<laughs>
โอ้
อ๋อครับ เอาไว้ดีกว่า
โอ้ ความหล่อมันมา
รอไหมหน้าเราเป็นไงอืม
น่ากลัว
โอ้โห นี่ผมอยู่นี่ <laughs>
แบบไม่มีใคร
โอ้โหสีลุ้ง
ทำไมเราไปยืนด้านซ้าย
<laughs> ไม่รู้
<laughs> คนเดียว
อยากได้หน้ากากไดโนเสาร์อ่ะ
เนี่ยคุณ คือในการที่เราไปปล้นเขาอะเราก็ต้องทำตัวให้ดูแบบมีหน้ามีความน่าเชื่อถือใช่ป่ะ
ถูกต้อง มากับเราคนหนึ่ง
มามา ขึ้นมาเลยลูก
หรือไม่ก็เอาไปคนละคันก็ได้นะ ให้ครบอ่ะ เออไปเอาคนละคันเลยก็ได้ครับ แล้วก็จะได้แบบพริ้วๆกัน ไปไปรีบไปเดี๋ยวรถมันขยับนะครับ ตามเวลาที่กำหนด
เนี่ยก็แบบเอาเป็นรถครอบครัวมาขับ
อ๋อ รถบ้านอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่รถบ้าน เขาจะได้แบบไม่สงสัยนะโอ้ยไอ้นี่มันมาทำอะไร
เซต จี พี เอส ไปได้เลยนะครับ กด M ขึ้นมา
ต้องใช้ด้วยเหรอครับ
แล้วเซตไปได้เลย เจอกันที่นู่น
ต้องใช้ด้วยเหรอ จี พี เอส อ่ะ
ใช้
ขับจนชินแล้วครับแบบเนี้ย
เหรอ
อ้อ ย้ายบ้านเข้ามายัง
มีคนบอกว่าไอ้นายจ้างเราเมื่อกี้นะ เออไม่ใช่นายจ้าง คนที่ติดต่องานเรานะครับ เขาบอกว่าการขโมยรถเนี่ยมันจะเป็นการขโมยรถขนส่งนักโทษก็คือ prison bus อุ๊ย ขอโทษชน เผลอพูดตอนขับรถนะครับ ไม่ดีฮะ ไม่ดี อย่าพูดตอนขับนะครับ พูดเล่น พูดเล่น ก็รถนั้นมันจะเป็นรถขนส่งนักโทษ ซึ่งเขาบอกว่า ถ้าเราไม่อยากทำเราจะไปขโมยรถโรงเรียนมาแล้วเพ้นให้เป็นเหมือนรถนักโทษได้ไหม คำตอบก็คือได้ แต่มันใช้งบเยอะนะครับ ขโมยเอาง่ายกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
นี่ก็เลยพวกเราสี่คนเลยก็ต้องรับหน้าที่ไปขโมยนะครับ
อ่าคืองี้เดี๋ยวพูดนิดนึงแล้วกันเนาะ
อ่า ขยายความได้เลย
คือถ้าเกิดว่าเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> เราจะพูดอีกเรื่องนึง
<laughs> อ่าโอเค โอเค
อ่าก็คือเนี่ยเรามักจะเคยได้ยินกันว่าถ้าขับรถก็ห้ามใช้มือถือใช่ไหม
ใช่
ก็เลยแบบเอออยากจะลองให้ท้าให้ใช้มือถือแล้วก็ขับรถในเกมไปเมื่อวานลองเล่น้ไลน์นะฮะแล้วก็ขับรถไป
โอ
กลับมาดูอีกทีเอ้ยทำไมรถมันคว่ำวะ
เออ
เออ ก็
ผมว่าไม่ควรเล่นในตอนขับไฮส์นะครับ
ใช่
ตอนทำไฮส์
ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในการเล่นมือถือในเกม
<laughs> ในชีวิตจริงเรามันจะไม่มีแบบ มันจะมารู้ทีหลังว่า เฮ้ย เออว่ะ ทำไมมันคว่ำมันคงไม่รู้นะครับ
ใช่ฮะมันก็คงจะแบบ
มันคงไม่มีทางได้รู้อ่ะ
นี่ที่นี่ที่ไหนอ่ะนี่มันไม่ใช่โลกนี่ <laughs> อะไรแบบเนี้ย
เอออะไรอย่างนั้นนะครับ
นะฮะก็นะฮะ
กด G ใส่หมวก ไอ้ใส่หน้ากากนะ
เป็นความห่วงใยเล็กๆน้อย
มันรู้มันรู้อีกทีก็แบบเจอยมจังใช่ไหม
เอามันขยับแล้วเรียบร้อยนะครับจัดการขโมยได้
ๆยมจัง
ย
เลย
ยมบาลจัง
น่ารักมาก
จัดการจัดการมันจะมีตำรวจคอยคุ้มกันด้วย อย่างที่บอกว่านี่มันเป็นรถขนส่งนักโทษซึ่ง
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะ
มันมีตารางในการขับรถคันนี้อยู่
เอาฮอลงก่อนครับผมแนะนำให้เอายิงคนขับฮอลงก่อน
เอาฮอเลยใช่ไหม
มีใครมี rocket launcher ไหมครับ
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวผมใช้ปืนกลก็ได้ครับ
แย่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
อ้าวเด็ด
ที่ผมมี sniper แต่ว่าใช้ปืนกลยิงก็ร่วงครับ
จัดว่าเด็ด โอ้ ใช้ปืนกลเถอะครับ คุณขับด้วยใช้ sniper ด้วยมันยากนะ
sniper มันยิงกันได้
ก็ลงสิ
โหยมันเอายากอยู่นะ ขับยากอยู่นะเนี่ย รอแบบไอ้นั่นดีไหม
เออรอตรงใต้สะพานเลยครับผม
อ่ะยิงแล้ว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 
ไม่ต้องขึ้นแยกตามมันไปเดี๋ยวมันก็มาครับ
ยิงแล้วยิงแล้ว สอยมันเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมันก็หล่นมา
เอาแล้วเอาแล้วตำรวจมากันแล้ว ริชาร์ดขึ้นรถก่อนตอนนี้ขึ้นรถเลยเดี๋ยวมันจะมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยอย่าอย่าขับชนผมดิ เฮ้ยใครอ่ะนี่ใครอ่ะคนจีนเหรอ บางอาจมาขับชนรถผมนะครับ โถ เราจะถอยได้ไหมเนี่ย ดูซิคนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้ว
เราต้องช่วยไม่ใช่เหรอ เอาฮอ
ปล้นเลยยิงไปเลยยิงคนขับไปเลย
เอาฮอลงก่อนเดี๋ยวมันมันไม่หลุด
ผมผมปล้นมาแล้วครับ
ไม่ไม่คืออ่ะปล้นแล้วใช่ไหมขับหนีเลยครับ ผมหาทางขึ้นไอ้นี่ก่อนนะ กลับเข้า barrier ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะไปยิงเฮลิคอปเตอร์กันนะครับ
เขาบอกว่าให้เรา take out aerial escort ครับ aerial แปลว่าอะไรเอ่ย
Aerial แปลว่ากลางอากาศครับ Air นั่นแหละ
escort ก็แปลว่าการเฝ้าดูอะไรแบบนี้ป่ะ
Escort คือการคุ้มกัน การคุ้มกันนั่น
แต่
อ๋อ
แหละนะครับ ยังไงดีล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรครับ
มันไปนู่นแล้วอ่ะ อ๋อมันตามรถอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวิ่งตามรถไปด้วย มันไม่สนใจพวกเราเลยอ่ะทำไงดีเราน้อยใจนะ
ยิงแล้ว
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยความเอ่อไม่แล้วนะครับจะบอกว่าความ
เรียบร้อย ลงมาแล้ว
ตูมนะฮะตูม
ตูม
ตูมแตก
โอเคที่เหลือ
สวยงามครับผม
แล้ว
ก็คือหนีตำรวจนะครับหนีให้ได้ เราจะล่อตำรวจมาด้วยเอ้ย
เราจะหนีไปด้วยกัน อุ้ยตำรวจตามหลังมาเปล่า
เฮ้ยโอ้ข้างหน้าเต็มเลยตำรวจ
เข้าซ้ายดีกว่า
ปีนขึ้นตึกเลยเอ้ย
ผมปีนขึ้นขึ้นเขาขึ้นเขา
ปีนขึ้นตรงเนี้ยครับเนี่ย
ภูเขาภูเขา โอ้มันมามันมามันมาแล้ว
ขึ้นไม่ไหวครับ
ขึ้นได้เคยขึ้นอยู่
อุ้ยมันมาแล้ว
เนี่ยมันต้องมาขึ้นแถวๆเนี้ย
โอ้ยมันจะขึ้นไหวไหมเนี่ยอีกนิดนึงโอ้โห
เอ้ยอย่าไหล
เนี่ยเนี่ยขึ้นตรง
ติดแล้วติดแล้ว
ลงไปอย่าไหล
เนี้ยได้
ติดแล้ว
ลงไป
ติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวผมหนีไปที่อื่นก็ได้ครับไม่เป็นไร
ตรงมา
ถึงตำรวจแล้ว
ใครขับบัสอยู่ครับผม
คุณเซียนนุกครับ
คุณเจียนนุก
เซนโอ้โหเซน
คุณจะใช้ skill ในการตีกอล์ฟมาขับรถบัสได้หรือไม่
ลำบากแล้วเนี่ยขับหนีคนเดียว
เดี๋ยวผมขับไปที่อื่นเองไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ยบนภูบนภูเขาที่ผมอยู่เนี่ยหลบสบายเลย
เดี๋ยวค่อยเจอกัน โอ๊ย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  กลัวมันจะกลัวผมจะพาตำรวจขึ้นไปด้วยดิ
ถ้างั้นนุกนุกไปสนามบินเลยครับตรงข้างหน้าตรงไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวซ้ายนิดนึง
เดี๋ยวผมหลบแถวๆนี้น่าจะได้อยู่
ตามไปเลยเดี๋ยวรอตำรวจให้
นั่นไง นั่นไงยังไม่ได้ ใจเย็นนะเดี๋ยวเราจะขับหนีไปไกลๆเลย แล้วเดี๋ยวหาข้างทางได้ก็จะทำ คือผมได้เพิ่งเพิ่งได้ทริคมาครับพิกเซล
ว่าไง
เราเข้าซอกซอยใช่ป่ะ แล้วเราขโมยคันอื่นด้วย
ใช่ โหอย่างนี้เหรอเนี่ยเจ๋งอ่ะ
เออตำรวจจะตามคันเดิมแล้วแบบก็จะไปอยู่ที่คันเดิมอ่ะ
โอ
ให้เราตามคัน
เหรอ
้
อื่นอ่ะ
เรามีทริคอันนึง
ยังไงเหรอ
เห็นพุ่มไม้ป่ะแบบ
เห็น
เออถ้าเกิดว่าเราลงจากรถแล้วเราลงไปอ่ะ
อืม
แล้วใน minimap อ่ะตรงตัวเราอ่ะมันจะเป็นสีเทาตรงนั้นก็คือตำรวจจะมองไม่เห็น
stealth เหรอ โอ้เหรอจริงเหรอ
แล้วเราก็จะหลบในนั้นได้
เฮ้ยงั้นลองดีกว่าเฮ้ยไม่โม้ใช่ไหม
ผม
ไม่โม้
หนีได้แล้วครับ เรียบร้อย
หนีได้เหมือนอย่างใกล้แล้วเออหนีได้แล้ว
เออ เดี๋ยวไปรอที่ส่งที่ ที่ที่ศูนย์ส่งเนาะ
ทำไมผมมันไม่เป็นสีเทาล่ะ
มันจะได้แค่บางพุ่มนะรู้สึกเป็นพุ่มใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ย
อ๋อมีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะ ตำรวจมาแล้ววิ่งหนีก่อนนะ ย่องหนีก็ได้ อ้าหนีแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ย่องหนีเอานะครับ
อ่ารอดครบกันหมดทุกคนแล้ว
สุดยอดเลย
เราเป็นทีมที่ดีนะฮะ
ก็คืออธิบายนิดนึงคือตำรวจเนี่ยไปไล่ผิดทางแล้วนะครับเราโยกย้ายใส่สะโพกกัน ก็ตำรวจก็ไล่ตามไปผิดทางแล้ว เหมือนที่แบบ ในการ์ตูนน่ะเวลาวิ่งหนีคนไล่จับใช่ป่ะเราไปหลบตรงซอยปุ๊บอีกคนไอ้คนไล่ก็ไปทางหนึ่งแล้ว เราก็สบายครับ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
สบายเลยครับ มีคนที่เป็นคนติดต่องานมาบอกว่ารถบัสเป็นไงบ้างแล้วนะครับ ยังพูดไม่จบเราก็จบซะแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผมเนี่ยเตรียมจะไปขับรับคนในเมืองแล้ว
โอเคนี่คือรถขนส่งนักโทษเนาะเอามาจอดไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้คนเดิมที่มารับเครื่องบินใช่ไหม
แหม่
เขาบอกจอดไว้นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดการต่อเองนะครับเรามาส่งรถนั่นเอง
General Way มากๆเลยครับ
ส่งรถ pass สองภารกิจแล้วนะอีกนิดเดียว
อ๋อ เซียนนุกได้แพลตินัมนะฮะ
โอ้สุดยอดครับ
เซียนจริงๆ
อุ้ยผมก็ได้หมื่นเก้าแล้วเนี่ยบรอนซ์เนี่ย
เหมือนเข้าเหมือนกันเท่ากันเลย
อืม
เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
<laughs> เพราะเป็น host หรือเปล่า
ได้ครับ
อ๋อน่าเสียดายเนาะน่าสงสาร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้กลับตอนสุดท้าย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเอาไปคนละยี่สิบ
โอ้โห <laughs> ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่เป็นไรอัน
เฮ้ย
พูดเล่นพูดเล่น
นี้คือ ไม่ไม่คือต้องให้เกียรติ host อยู่แล้วครับ แล้วแต่ host เขาจะพิจารณานะ โอ้ยเราเกิดไกลเหมือนกันเนาะ เราก็จะต้องแว้นไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงนิชาร์ดมาขึ้นรถผมแป๊บนึงดิ
นี่นี่เดี๋ยวไปขึ้นฮอกับผม
เฮ้ยเหรอเหรอเหรอ
ตามมาตามมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ลุงมีฮอเหรอ
สุดยอด
มันมีตรงนี้อยู่แล้วครับ
อุ้ยผมอ๋อเดี๋ยวผมขับตามไปนะ
เนี่ยเนี่ยตรงมาเลย
ขับตามไป จริงเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
ริชาร์ดคืออยากจะ request อะไรหน่อยหนึ่งอะ
อะไรครับ
แบบแวะไปร้านปืนหน่อยได้ไหม
เอาลำไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรขึ้นก่อนแล้วกันเอาเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีแดงๆในนี้รู้สึกว่าจะต้องกำจัดใครป่ะ
ยึดได้ครับยึดได้
อุ๊ยไม่เอาดีกว่าอย่าดีกว่า
พวกกงแก๊งอะไรพวกนี้ป่ะ
มันต้องยึดก่อนนะ
เอาเหรอ
นี่ไงช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
อ้าวเริ่มแล้ว
แก๊ง attack นะครับ ช่วยกันยิงก่อนช่วยยิงก่อน อ่า
ก็จะขอหลบวิ่งไปเถอะงั้น
คุณเล่นผิดคนแล้วครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อย นิดหน่อย ไม่ตายสักทีเนาะตายแล้ว เหลืออีกข้างหลังใช่ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
เรียบร้อยครับผม
โอเคหมดแล้ว
pass
ว้าว
pass
โทโทคิวหนึ่ง <laughs> อนาถโคตร
สี่เว้ย headshot สี่เลย
คิวห้า headshot สองว้าว
คิวโทโทคิวหนึ่ง
โอ้โหมันมันมัน
เอาเครื่องบินหรือเอาฮอเอาฮอดีกว่า
เอาฮอก็ได้ครับง่ายดี
เราขับได้ไหมเนี่ย
แบบได้
อุ้ยชินุกเลยเหรอ ใช่ชินุกปะเนี่ย
อืมปกติมันจะเป็นลำเล็กนะแต่อันนี้มันแรนดอมมาเป็นลำใหญ่อะครับ
โอ้โหผมขึ้นยังไงเนี่ยทางนี้เนาะ
เฮ้ยพิกเซลรถนายจะไปจอดตรงรันเวย์สนามถนนนั่นเหรอ
โอ้ยเรื่องแค่นี้เอง
นี่เราเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ
จอดมาแล้ว ไปได้ปะเนี่ย
เกาะอยู่ตรงนี้นะครับ
ขับไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ไปไหมจะได้รอ
เฮ้ยได้ ได้ได้ไม่เป็นไรเจอกันนะ
ไปเลยลุงไปเลยลุง เดี๋ยวเราเราจะเอามุมนี้ดีไหมอ่ะคุณผู้ชมเอาเมนูไอเอามุมกล้องแบบไหนดีครับอันนี้มุมมองที่หนึ่งนะมันก็จะเหมือนเรานั่งอยู่ตรงนี้นะมีมือด้วยมือใครเนี่ยมือเรานี่เอง
อพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
เออเมื่อกี้ไม่อยู่ในกล้องไม่เป็นไรหรอกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตอนได้เงินก็
เดี๋ยวผมจะโชว์ skill นะฮะจอดลงบนถนนให้ดู
ยังไง โอ้ทำให้ได้เถอะ
เราเราก็จอดบ่อยแล้วแต่เราไม่กล้าพาชีวิตเพื่อนไปเสี่ยง
เอามุมมองแบบนี้เนาะ
<laughs>
แบบหนึ่งเนาะโอเคโอเคก็ เราจะมากินลมชมวิวกันด้วยวิวนี้กันนะครับ
อิ่มไหม
คือคือคือตายคนเดียวไม่ว่าไงแต่พาเพื่อนไปตายด้วยเดี๋ยวกลัวโดนด่า
<laughs>
<laughs>
โอ้ยแบบภาพสวยมากนะครับ
มองมาด้านหลังดิตามอยู่เนี่ย
ไหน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 ไม่เห็นครับโหตูดมันบังนะครับ
โอ้โห
ชินุกตูดใหญ่นะครับ
ดูใหญ่ โอ้ทำไมเฮลิคอปเตอร์คุณช้าจังอ่ะคุณดูเครื่อง
โห
แหม
บินผม
โห
ไม่ใช่เครื่องบินนี่ครับ
เฮ้ยอย่าบินชนนะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับแหมเราต้องมีกฎการบิน
แน่นอนนี่คือชนแน่ๆเหรอ
ไม่ใช่
ใจเย็นนะ
ริชาร์ดรักษาระดับนะฮะอย่าไต่ขึ้นมานะฮะ
โยน ชายสยามครับโยนพลาสติกบอมไปข้างหลังดิ
ครับ
ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับผมหาก่อน
ริชาร์ดจะบินขึ้นมาแล้วนะฮะ
ไม่มีไม่มี
อะไรนะ
มีแต่ Marksman Rifle อ่ะ
เดี๋ยวมันจะชนกันนะฮะ
ก็คุณก็ต้องวิ่งเลนอื่นนี่
อ๋อ
เข้าใจว่าอย่ามาแซงเลนเดียวกันน่ะเออ
นี่คุณเห็นไหมครับคุณเห็นผมไหมครับคุณเห็นไหมครับผม
แหม แหมโชว์ใหญ่ชนต้นไม้ซะ
น่า
อ๋อ
จะหาให้
อ่า
แบบโอ้โห หน้ายิงเนาะ
อ่า
อ่าหมุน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 
เอามีหมุนหมุนนะครับ
อ่า
เดี๋ยว
ชนตึกซะ
เดี๋ยวตูมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลย
สักพักนี้เสียงระเบิดเลยแบบ Pixel Airline ขอ request จอด Emergency ครับผม
เอาลงให้ได้นะ
เปิดละ
อาจจะได้ยินเสียงระเบิด
<laughs> ชนเสาไฟฟ้าก่อนนะผมว่า โอ้โหขับสายจังครับ
กระจอดไงครับ
อ๋อเอาดีๆนะดีๆนะ เดี๋ยวดูโปรนะครับโปรริชาร์ดนะครับริชาโรด นี่หน้าบ้านเลยเนาะ สุดยอดครับทำไมไม่จอดสี่แยกอะเขาน่าจอดสี่แยกนะ
นั่นไงสมน้ำหน้า
<laughs> ลาก่อยลาก่อย เขาน่าจอดสี่แยกเลยมันเหมือนลานจอดฮออะ <laughs> แบบทุกทุกคันรอเราลงมาอะไรเงี้ย ดีไหม
เมื่อกี้เป็น last word นะ
เมื่อกี้น่าจะน่าจะทิ้งฮอเนาะแล้วแบบโดดร่มกัน
อ๋อเออผมมีร่มแล้วนี่นะน่าจะโดดคราวหน้าคราวหน้า
ไม่ขึ้นขึ้นฮอมันให้ร่มอยู่แล้วครับ
อ๋อครับได้ครับคราวหน้านะ โอเคขึ้นขึ้นบ้านดีกว่า
สมน้ำหน้าเป็นไงล่ะอยากโชว์
วายวายวาย
อายไหมอายไหม
ไม่เอา
<laughs>
อายไหม
ไม่เขา มัน emergency ไงคือแบบพอมันขึ้นว่าแบบมันฉุกเฉินใช่ป่ะมันก็ต้องแบบ มันห้าสิบห้าสิบอ่ะเข้าใจป่ะ
อืม
อย่างนี้ด้วยนะฮะมีคนบอกไว้อะไรให้พี่ซันนะครับ
เออ ใช่
มีคนบอกสวยงามถ่ายรูปสิลืมครับลืม มัวแต่คุยกันลืมถ่ายรูปไว้นะครับ